พรีวิวด่วนลิเวอร์พูลลีด บททดสอบแรกของหงส์แดงในปี สองพันยี่สิบหก คู่นี้เสมอกันมา สามต่อ สาม ไม่นานมานี้แต่เกมนี้หงส์แดงจะได้โอกาสแก้ตัวในแอนฟิลด์หลังพลาดท้ายเกมในนัดดังกล่าว อาร์เนอร์ชล็อตพาทีมชนะมา สาม นัดรวดในพรีเมียร์ลีกแต่ก็กระเสือกกระสนทั้ง สาม นัด รวมถึงเกมล่าสุดที่ชนะวูฟ สองต่อ หนึ่ง ด้านยุงทองฟอร์มดีเช่นกันไม่แพ้ใน ห้า นัดหลังสุดแม้จะเสมอถึง สาม นัดก็ตาม สภาพทีมลิเวอร์พูลจะได้โดมินิกโซบอสไลกลับมาจากโทษแบน ทำให้เฟเดริโกเคียซ่าที่ได้ลงตัวจริง หกสิบเอ็ด นาทีน่าจะกลับไปนั่ง ขณะที่โจโกเมส และวาตารุเอนโดน่าจะยังไม่พร้อมเช่นกันกันอเล็กซานเดอร์อิซัก และโจวานี่เลโอนี่ที่เจ็บยาว นอกนั้นก็ยังขาดโมฮัมเหม็ดซาลาที่ติดภารกิจในแอฟริกาคัพออฟเนชั่น ส่วนโกดี้คักโปที่กลับมาเป็นตัวสำรองในเกมล่าสุด มีลุ้นทำสถิติทำประตูในเกมแรกของปีให้กับหงส์แดงเป็นปีที่ สาม ติดต่อกัน ก่อนหน้านี้มีเพียงเอียนรัตที่ทำได้ในทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ด้านลีดของดาเนียลฟาเคเสียโจโรดอนกองหลังที่เจ็บข้อเท้าจากเกมล่าสุดหมดสิทธิ์แน่นอน เช่นกันกับชอนลองสตาฟและดาเนียลเจมส์ ออปตาซูเปอร์คอมพิวเตอร์คำนวณโอกาสชนะของลิเวอร์พูลอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ และลีดอยู่ที่ สิบสองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยผลเสมออยู่ที่ สิบหกจุดแปดเปอร์เซ็นต์